ไหมไหมไหมโอ้โห เข้า free spin แล้วครับผม เรียกว่าดีมาก ครั้งแรกก็เข้าเลย อือหือสวยครับปรบมือครับ ครอบครัว Family สิบสาม อี ที ครับ สิบสาม อี ที Station สายซื้อ free spin ค่ายเกม พี จี ครับ สิบสาม อี ที ยาปั่นเกมค่าย พี จี ช่อง สิบสาม อี ที โรม เป็นทริคเกมโจ๊กเกอร์โรมาครับ สิบสาม อี ที แอล เอส จี Gamer เกมไฮโลน้ำเต้า น้องใหม่ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ สิบสาม อี ที หยาดครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม สำคัญสุดเลย คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมใหม่ครับผมค่าย พี จี Guardian of Ice and Fire กับ Opera Dynasty โอ้โห เรียกว่าเป็นธีมผู้หญิงทั้งคู่เลยครับ มา เรามาเล่นกัน คำเตือนไม่ควรลอกเลียนแบบ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม โอ้โห เสียง เสียงจีนมาก แป๊บนึงนะ ขออนุญาต ซาวเบาๆ แต่ก่อนเล่นเกมนะครับ ขออนุญาตนิดนึงครับ ผู้ใหญ่ใจดีบอกมาแล้วว่าทำรายการไม่มีขั้นต่ำ ไม่ติดเทิร์น นั่นหมายความว่า หนึ่ง บาท ฝากเข้าถอนออกได้สบายเลยครับผม ถ้าอยากเล่นเกม ใต้คลิปมีไลน์อยู่ครับ ทักมาในไลน์นะ เรามาเล่นเกมด้วยกันครับผม แล้วก็ใต้คลิปครับ ยังมีกลุ่มกิจกรรมอีกครับ เราแจกเป็นเงินรางวัลเพียบเลยครับ ก็กดมาที่ลิงก์ได้เลยครับ มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับผม มา เดี๋ยวมา battle กัน Guardian of Ice and Fire แล้วก็ Opera Dynasty เดี๋ยวก่อนนะ เราต้องปรับให้ทุกอย่างเท่ากันก่อน สี่ แปด แปด เอ๊ะ เลขสวย สิบสอง สิบสอง เท่ากันได้ด้วย เอาเท่าไหร่ดีครับทุกคน เอาแปดไหม แปดก่อนนะ โอเค เดี๋ยวครึ่งหลังว่ากันมา อ่า ครึ่งหลังอาจจะเติมก็ได้ ห้าสิบครั้งครับ เหมือนเดิม มาดูกันครับ ว่าใครจะได้เงินมากกว่ากัน พร้อมนะครับทุกคน ห้า สี่ สาม สอง เริ่ม เสียงไม่มีเลย โอ้โห แป๊บนึงนะ เอาไม่มีเสียงเฉย เอา ปล่อยไหม ปล่อยก่อนอะ ครึ่งแรกไม่มีเสียง งงเลย อะไรอะ กดไม่ได้นะ กดไปเดี๋ยวซวย เดี๋ยวหาย ต้องยอมไปก่อน ปึ๊บ เดี๋ยวฟังเสียงลุงไปก่อนนะ เบาๆ เพลินๆ อ่ะ Dynasty เรียกว่าสวย มาสวยเลยครับ มาสวย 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 มาดูว่า Guardian จะได้ฟรีไหม เฮ้ย free spin free spin free spin เรียบร้อย เข้า free spin ไหม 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 โอ้โห เข้า free spin แล้วครับผม เรียกว่าดีมาก ครั้งแรกก็เข้าเลย อือหือ สวยครับ ปรบมือครับ ได้สิบห้าครั้งครับ มา มาดูกันดีกว่า ว่า free spin ของ Ice and Fire เป็นยังไง เอาแยกเป็นสองอัน แสดงว่าเป็นไฟอันหนึ่ง เป็นน้ำแข็งอันหนึ่ง ปึ๊บ เงียบ <laughs> ปึ๊บ ได้คูณสอง อืม บวกอีกสอง ไม่เห็นมีคูณนะครับ ไม่ไม่ตัวคูณอ่ะ ตัวคูณไปไหน เกมนี้ไม่มีตัวคูณอ่ะ โอ้โห คูณห้าเฮ้ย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 คูณสิบ โอ้มันได้คู่ มันต้องได้คู่ โอ้ย สวยเวอร์ พอได้คู่ได้ได้คูณเลยครับพวกคน อ๋อไฟไอเป็นอย่างนี้นี่เองโอ้สมชื่อจริง ก็คือแตกคู่ แตกคู่ได้ คูณห้าคูณสิบ ประมาณนี้ แต่ถ้าไม่แตกก็ได้ free spin เบาๆ นี่คูณสอง ปึ้ง แต่ถ้าบนได้ล่างได้ เดี๋ยวดู ดูนะ ดูนะ ยัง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 ได้ได้น้อยอยู่ อ๋อเนี่ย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 เป็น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 คูณสิบเรียบร้อย โป้ง อ่า เข้าใจเข้าใจเข้าใจ สวยครับพี่ สวยครับ สวยสวย แต่ข้างบนไม่ค่อยออกนะครับ ข้างล่างออกบ่อย แต่ข้างบนไม่ค่อยออกเลย อืม อ่ะ total view ละ ได้สี่ร้อยครับ โอ้ เรียกว่าเยอะนะ ไม่น้อยนะครับ ไม่น้อยเลย มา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 ต่อเนื่องกันเลย จัดไปครับ จัดไป ตอนนี้ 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 Opera Dynasty เงียบมาก เกมใหม่ที่เงียบมาก <laughs> นอกจากเสียงที่ไม่มีเนี่ย มันก็เงียบจริงๆ เมื่อกี้ผมลืมกดเสียงใช่ไหม Guardian of Ice ไม่พลาดเลย ผมปิดเสียง Opera แต่ผมไม่ได้มองเสียงของ Guardian of Ice เสียงเลยหายเลยโหเหงาตายเลยวันนี้ มาขอ free spin อีก free spin อีกนะ น่านะ อยากได้ อยากได้ free spin เดี๋ยวยังไงอ่ะ อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากเล่นเกมแบบนี้นะ ใต้คลิปมีไลน์อยู่ ทักมาในไลน์นะครับ เรามาเล่นเกมด้วยกัน แล้วก็ใต้ คลิปนี้เหมือนกัน มีกลุ่มกิจกรรมอยู่ ก็ กดที่ลิงก์ครับ เป็นกลุ่มกิจกรรม แล้วก็ บวกมาเลย บวกเพิ่มมาเลย บวกเพิ่มกิจกลุ่มกิจกรรมมาเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมาสนุกด้วยกันครับผม เพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีบอกมาแล้วว่าทำรายการไม่มีขั้นต่ำ ไม่ติดเทิร์น หนึ่งบาท ฝากเข้าถอนออกได้ สบายๆเลย โอ้พระเจ้า big win อีกแล้ว เฮ้ยแจ๋วว่ะ มีเข้า win ด้วย เพราะว่ามันคูณสอง โอเค Guardian Ice เฮ้ยแนะนำแนะนำเลยแนะนำแต่ผมมาเล่นแค่ร้อยครั้งอะ เราก็จะไม่เห็นสักเท่าไหร่ แต่แต่นะครับ แต่ถ้าคุณเล่น มากกว่านี้ นานกว่านี้ ผมว่ามีโอกาสได้สูง อืมเรียกว่าเป็นการชิมลางให้ดูครับ ช่องนี้ช่องชิมลาง คล้ายๆชิมไป <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้โห เสียงดัง อันนี้แล้วกัน โอเค มาครับ ห้าสิบครั้งสุดท้าย เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็พร้อมกับเสียงที่มาด้วย ไปห้าสี่เดี๋ยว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 เมื่อกี้มันธรรมดาไป เราจะเพิ่ม bet ครับ พร้อมนะครับทุกคน โอเค เอาเป็นสามสิบครั้งก่อน แล้วเดี๋ยวอาจจะทีละสิบทีละสิบเพราะว่าผมรู้สึกว่าอาจจะต้องเพิ่ม bet เรื่อยๆมาห้าสี่สามสองหนึ่ง เอาสามสิบก่อน วันนี้แปลกนิดนึง เพราะว่าจะมีการเพิ่มเพิ่ม bet เพิ่มเรื่อยๆ โอ้โห scatter ไม่ออก โอเปร่านี่คือแบบ scatter ออกยากเฮ้ย พอบนแค่นั้นแหละ ไม่ออก <laughs> เหมือนจะออกก็ไม่ออก ก็ไม่เห็นออกนะ เอาเงียบเลย พอเราเพิ่ม bet ไปคือเงียบเลย เงียบคู่นี่นะครับ จากซ้ายจากขวาก็เงียบ เงียบกันขนาดนี้ ไป ปฏิบัติธรรมซะดีมั้ย ฮึบ โหรองเท้า ได้ครบเลย อืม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  อ้าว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 ได้โบนัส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 พิเศษ มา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 โอ้โห ได้มาทำไมวะ เอาแล้ว <coughs> scatter เฮ้ยเลยเลยไปไกลเลย เอาไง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 คอนเนี่ย ตอนนี้ในส่วนของ Guardian of Fire Ice ครบแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตบวก โอ้โหยี่สิบ มา ยี่สิบนี่คือที่สุดละ อย่างที่บอกครับ เล่นให้ดู เล่นให้ดูจริงๆ แล้วแต่ทุนด้วยแหละ ถ้าใครทุนมาก ทุนน้อย ก็ ปรับเอาครับ ตามความสามารถของเรา แต่อย่างว่านี่คือการ battle ครับ มันจำเป็นที่จะต้องปรับไปปรับมา ไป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  คิดจะเงียบอย่างนี้เลยเหรอ มาครับมาครับอีกสี่ครั้งสุดท้ายครับของ Dynasty เนี่ยเดี๋ยวจะเพิ่ม bet ครับ แล้วก็อีกสิบครั้งสองรอบ จะรอดไหมจะล้าง port ไหมแม่พูดแล้วตื่นเต้นวะ มามาเหอะ มาหน้า ปึ๊บยี่สิบเท่ากัน มาครับ auto สิบครั้งสิบครั้ง เริ่ม ก็เรียกว่า Guardian Ice ได้แล้วแล้วก็ที่จริงผมบอกอยู่ตลอดนะ ว่าถ้ามันแตกสักครั้งนึงอ่ะก็ไม่ต้องฝืนเล่นละ ผมว่ามัน พอก่อนแล้วก็ไปเล่นเกมอื่นครับแล้วค่อยกลับมาเล่นใหม่แต่นี่มัน battle อ่ะอย่างที่บอกมัน battle อ่ะมันต้องเล่นโชว์ หู free spin ไม่ได้เมื่อกี้ มีล้างท่อชัวร์ๆเนี่ย น่ะ โอเค ปึ๊บ โอ้ยไม่ใช่สิบครั้งสุดท้ายครับสำหรับ Guardian Ice อย่างที่บอกครับว่ามันได้ไปแล้วก็ไม่ต้อง ไม่ต้องซีเรียสนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับ มาครับมาครับมาครับสี่ครั้งสุดท้าย เรียกว่าหลังๆไม่ออกเลย แรกๆนี่ออกแบบกระจายเลย แหม free spin นึกว่าจะเข้ารอบสุดท้ายให้เรา มาจบแล้วครับผมแม่ เรียกว่าสวยงามเอาสวยงามจริง ผม ที่จริงอย่างที่บอกว่ามันได้แล้วมันไม่ได้อย่างนี้หรอกแต่ว่า <laughs> เล่นโชว์ตามสไตล์เรา อ่ะแล้วเดี๋ยวยังไงนะครับ ถ้าอยากรู้เทคนิคอย่างที่บอก อะไรที่มันไม่ดีก็อย่าทำตามเนี่ยไฟล้างท่อเนี่ยมันไม่ใช่เออเพราะฉะนั้นพอได้โบนัสอย่างที่ลุงได้ก็เลิกซะพักผ่อนแล้วเดี๋ยวมาเล่นใหม่ สักสิบนาทีครึ่งชั่วโมงก็ว่ากันไป เอ่อจำไว้นะครับจะเล่นต่อเนื่องโอเคครับสำหรับวันนี้ลุงขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมนะทำรายการไม่มีขั้นต่ำ หนึ่งบาทฝากถอนได้ไม่ติดเทิร์นสบายใจเลยอยากเล่น อยากเล่นเกมใต้คลิปมีลิงก์อยู่มีไลน์อยู่ทักมาในไลน์นะแล้วเดี๋ยวมาสนุกด้วยกันไปแล้วครับสวัสดีครับ